สวัสดีครับ ผมครูต้อมนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนท่า side kick กันครับ จะเป็นยังไงไปดูในคลิปกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับอยู่ในท่าตั้งการ์ดนะครับ step ที่หนึ่งแทงเข่าขึ้นนะครับ step ที่สองบิดเท้าส่งสะโพกไปข้างหน้าโดยใช้จมูกเท้าในการหมุนนะครับและดันสะโพกขึ้นไปข้างหน้าครับ ให้สังเกตว่าส้นเท้าสะโพกหัวไหล่ตรงกันครับหรือเอามือวัดชี้มาข้างหน้าครับเวลาถีบออกไปถีบไปตรงๆเลยครับสังเกตว่าเท้าจะตรงกับมือนะครับ ดึงกลับมา ข้อควรระวังของท่านี้นะครับตอนเราหมุนจมูกเท้านะครับสังเกตว่าท่าที่ถูกต้องนะครับส้นเท้าจะตรงกับสะโพกตรงกับหัวไหล่ครับเห็นไหมครับผมชูมือส้นเท้าสะโพกตรงกันครับมือใหม่หรือว่าเพื่อนๆหลายๆคนตอนทำครั้งแรกจะลืมเช็คตัวเองจะขึ้นท่าไม่ถูกเป็นอย่างนี้บ้างครับถ้าลำตัวเรางอ balance จะไม่ถูกต้องนะครับวิธีเช็คตัวเองเช็คง่ายๆในกระจกเลยนะครับหัวไหล่สะโพกฝ่าเท้าตรงกันครับ เป็นไงครับท่า side kick ไม่ยากเลยใช่ไหมครับลองไปฝึกดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสวัสดีครับ